สวัสดีครับ ตู่คนบ้านโนนครับ มื้อนี้มีเรโน่นะครับเด้อไก่คือเก่าล่ะครับพี่น้อง ใกล้ๆบ้านนะครับ นี่คือผักอีตูนะครับเด้อผักอีตูแล้วก็ตะไคร้ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับผ่านตลาดมาพอดี เมนูมื้อนี้ ไก่บ้านครับแกงไก่บ้าน ใส่หน่อไม้ส้มครับเอ่อจะตำแจ่ว ตำแจ่วบักกอกครับ ตำแจ่วบักกอกเสริมหน่อยนึงครับพี่น้อง มีพริกนี่ครับลูกโดดครับบนแม่โดดนะครับลูกโดดเด้อ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งหน้าตากันเดี๋ยวบ่าวตู่สิเอาไก่ไปทำความสะอาดแล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า แกงแล้วก็หน้าตาออกมาสิเป็นจั่งใดครับ หลังจากที่ทำความสะอาดไก่มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ สับ จะสับไก่ ชำแหละ ในวันลอยกระทงนะครับ สามเอ็ดตุลาลอยกระทง โอ้ อากาศก็สิเย็นลงเนาะพี่น้องเอ้ยคือสิ เอาเนียมออกนะครับ <coughs> ดากไก่มันขิว สับแค่พอค้ำครับพี่น้อง พอดีค้ำมาแล้วครับ สับตอนใหญ่ ตอนใหญ่หลายมันบ่ไหว <coughs> ยำบ่ไหวครับพี่น้อง อันนี้ก็คิ้วครับพี่น้องตะนอกันมาเนี่ย พอค้ำครับ พอดีค้ำ ครับตำพริกสดครับ พอแตกเด้อเอาพริกสดนะครับพี่น้องหลังจากได้นี่มาแล้วได้ไก่มาเรียบร้อยแล้วครับ ตักคนเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย ใส่อย่างคุณนาย
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ลงไปเลยครับ
หอมหัวแดงแล้วก็
ครับผม
ตำตำตำ
เดี๋ยวบุบหอมหัวแดงเข้าไปอีกนิดนึง ครับหลังจากที่ ใส่ตะไคร้ใส่หยังเตรียมเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับตามด้วยอย่างคุณนาย
ผงนัว
ผงนัวครับใส่เข้าไปเลยครับล้วนจนได้ที่แล้วครับ เนื้อไก่เริ่มจะ แข็งแล้วครับเริ่มจะได้กลิ่นหอมแล้วครับ
อันนี้อาหารหลักอาหารพื้นบ้าน
อาหารหลักเลยอาหารพื้นบ้านอย่างเนาะ
ปลาแดก
ปลาแหลกครับผมโอ้โห
ปลาร้าหอมหอม
ต้องใส่ปลาร้าอยู่บ่
ใส่จักหน่อยมันจั่งค่อยสิหอม
ครับผมคุณนายบอกว่าต้องใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากไก่ไก่มันแห้งแล้วครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไปเลยครับพี่น้อง จวดลงไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เด้อครับเด้อใส่ อันนี้เข้าไปเลยครับ หน่อใบดองครับพี่น้องใส่เข้าไปเลยแนวไหนมันแซ่บใส่เข้าไปเลยครับพี่น้อง คนให้เข้ากันครับ นะครับ
ป๊า
ปิดฝาครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับรอประมาณ อ่าประมาณสามนาทีครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันที่เป็นเลยครับพี่น้อง เป้าครับพี่น้อง ต้มมาได้ประมาณ สี่ห้า นาทีแล้วครับ โอ้เดือดปุดๆเลยครับ เดือดเต็มหม้อเลยพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวซิมมึงก็ได้พี่น้องซิมมึงกันรสชาติเป็นไง เอากับเป็ดมันนี่ดีกรัว ลูกโดด อืมเห็นป่ะลูกโดดใส่เข้าไปเลยครับพี่น้อง ผักอีตรู หรือว่าผักคุ้นตัวล่ะครับบอกให้มันไพเราะหน่อยกับผักคุ้นตรูล่ะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่หลายก็ยิ่งดีครับทั้งหอมแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยครับพี่น้อง เต็มหม้อเลยครับพี่น้องโอ้ยอยากพี่น้องมาเบิ่ง
ตำให้มันแตกแตก
ตามด้วยยางครับ
ตามด้วยผงชูรส
โอ้
ใส่ทุกอย่าง
ที่ขวางหน้า
แซ่บทุกอย่าง
แนวใดมันแซ่บใส่เข้าไปเลยแม่นบ่
ใส่ผงชูรสทุกอย่าง
<laughs>
แซ่บทุกอย่าง
โอ้ไฮไลต์มันอยู่ตรงนี้ตั่ว บักกอกนี่ติ
บักกอกนี่แหล้ว
บักกอกนี่นะ
บักกอกเดะบ่แม่นบักหงิก ของแท้เลยนี่
<laughs> เอาเอา โอ้ นี่มีส้มผักนะครับพี่น้องเด้อ ส้มผัก แจ่ว แจ่วไอ้แจ่วบองนะครับแจ่วบองไอ้บักกอกครับพี่น้อง ผักสดครับ นี่ไฮไลท์ของเราตรงนี้แหละครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ ไปพี่น้องกินข้าวกันคุณนายเพิ่นหิวแล้วครับ พู้นน่ะน่าจะหน้าซีดหมดแล้วครับพู้นน่ะ อ้ำนะครับ ยอดเลยแกงไก่ แกงไก่บ้านเด้อใส่ อ่า หน่อไม้ส้ม แจ่วบักกอกครับ อืมจ้ะ ครับผม มาพี่น้องกินนำกัน ตามด้วยส้มผักครับ ก็เอิ้นส้มผักหยัง
ส้มผักเสี้ยน
ส้มผักเสี้ยน
บ่แม่นส้มผักแป้น
ส้มผักแป้น
ลืมผักแป้นมันผักเสี้ยน
นี่นะจับ จับ ยายเพิ่นให้มาฟรีเด้
อืม
บอกแป๊บนะ
กินกับป่นปลา ค่ะ
มันเป็นน่ะแซ่บ
แซ่บ
<laughs> แซ่บแล้วมันส่งมา เรียน มือหนึ่งนี่ แปดสิบห้ารอบนี่ตาย
กินข้าวแล้วก็ไปเรียน
อืม
ว่าซั่นมันสิอ้วน กินแล้วนอนมันอ้วน
เดี๋ยวก็น่ากินก่อน
เออ ปกติกินแล้ว ต้องไปเรียนแล้วก่อน
อืม ถ้าบ่ปกติ
นอน
<laughs>
เพราะว่าเลือกบ่เป็นมันสิฝาดว่าซั่น
เป็นไง คือปาก
มันบ่สุก
มันดิบอ่ะ
มันพฤหัสอยู่
อืม
ที่ก็ข้ามไปเสาร์เลย แซ่บบ่
ครับเลย ว่าอะไรใหญ่ห้างเนาะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าพอบอตูว่าบอตูสิเฮ็ดคลิปอิหยัง คนไหนเฮ็ดคลิปหยัง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าโอกาสหน้าสิเฮ็ดหยังกิน
อืม
มันหยุด
เฮ็ดหยังกินแล้วกัน ต้ม เนื้องัวซอยจุ
ได้เบิด
อ่ะ พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวไว้ พ้อบ่าวตู่ใหม่ในคลิปหน้าว่าบ่าวตู่สิ ไปเฮ็ดไปอยากไปกินอิหยังกัน อ่ะ คลิปนี้คุณนายแล้วก็บ่าวตู่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ